สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคงจำพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ ว่าเมื่อก่อนปลูกกระเทียมนะ แต่ตอนนี้ก็มีนอกจากกระเทียมแล้วก็ยังมีชุนฉายแล้วก็พริกขี้หนูขาวนะคะ ตอนนี้พริกขี้หนูขาวก็โตแล้วค่ะ ได้ผลผลิตแล้วค่ะ ตอนที่เราปลูกกระเทียมนะคะ เราก็เอาพริกขี้หนูขาวนะคะ มาแซมไว้ เป็นจุดเป็นจุดนะคะ ก็ปลูกแซมไว้แต่ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนะคะก็คือไม่ได้ฉีดสารเคมีอะไรเลยค่ะ ตอนที่ปลูกก็ดูแลไม่ยากนะคะ ก็รดน้ำกระเทียมไปแล้วก็พริกก็ได้น้ำจากกระเทียมก็ ใส่ปุ๋ยอะไรเข้าไป ใส่ขี้ไก่เข้าไปก็ พริกก็ได้กินด้วยค่ะ หลังจากที่เก็บกระเทียมเสร็จก็เก็บพริกต่อค่ะ ดกทุกต้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมดกมาก ตอนนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะนะแล้วนะคะ นี่เก็บไว้ขาย เก็บไปขายทำน้ำพริก แล้วก็จะเหลือไว้ด้วยค่ะ ไว้ลูกสุกไว้ทำส้มตำให้แม่ค้าตำส้มตำแล้วก็จะตากแห้งไว้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมีอะไรเลย เราก็เก็บไว้กินค่ะ แล้วก็ขายกินอย่างปลอดภัยเลย กินอย่างปลอดภัยเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ยดกทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เก็บได้แล้วนะคะ ทำน้ำพริกค่ะ ดูได้นะคะ แต่ละลูก ลูกเล็กก็ขึ้นเยอะแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกเล็กๆอย่างนี้ติดหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย ที่มีดอกสีน้ำตาลเนี่ย ติดแล้ว นี่นะคะ พยายามเด็ดพริก เก็บตรงนี้ นะคะ มือเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ลูกใหม่ก็ขึ้นแล้ว เลือกลูกที่โตๆค่ะ ดูแล้วก็น่าปลูกนะคะ เพราะว่าพริกขี้หนูขาวนี่ โตเร็วแล้วก็ดก ปลูกง่ายนะคะ ดูแล้วนะคะเหมาะที่จะทำส้มตำค่ะ เพราะว่าดูจากสีสันนะคะตำผสมเลย ระหว่างลูกดิบแล้วก็ลูกสุกนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะก็คือเราไม่ได้ใช้สารเคมีนี่แหละค่ะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไร ก็เลยปลอดภัยน่ากินนะคะตำส้มตำนี่สุดยอดค่ะ แล้วก็นะคะก็ยังไม่เคยทำดูสักทีว่าถ้ามันเยอะถ้าเหลือ ก็จะเก็บไว้ทำเป็นพริกตากแห้งนะคะ ไว้ทานเป็นพริกปลอดสารเป็นพริกแห้งปลอดสารค่ะ ก็ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ ก็เฉพาะเนี่ยตรงนี้รอบบ้านหนูพื้นที่แค่นิดเดียวนะคะ ก็ปลูกได้ทั้งตั้ง60ต้นนะคะ ปลูกได้ทั้งเอาไว้กินไว้ขายค่ะ แล้วก็ว่าจะลองทำพริกแห้งนี่แหละค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมถ้า ใครที่มีพื้นที่ไม่เยอะก็ปลูกได้ค่ะ แค่ ข้างบ้านเฉยๆนะคะท่านผู้ชม นอกจากนั้นนะคะก็ปลูกได้ตรงรั้วนะคะ ที่ระหว่างต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ก็ปลูกไว้สับหว่างข้างต้นกล้วยก็ได้ ไว้ประดับนะคะ ไว้ประดับไว้กินให้ดูสวยขึ้นค่ะ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ข้างๆต้นกล้วยนะคะ ก็ปลูกได้ ได้หมดเลยค่ะ ก็ เห็นไหมคะเนี่ย ก็ ข้างๆเลยนะคะ ข้างในต้นกล้วยค่ะ ขนาดข้างในน่ะ ตรงนั้นยังได้เลยน่ะ ติดกับต้นกล้วยเลยค่ะ ก็ได้กินน้ำจากต้นกล้วยนะคะ กินน้ำกินปุ๋ยจากต้นกล้วย ก็แนะนำนะคะท่านผู้ชมถ้าจะปลูกพริกแบบนี้ไว้ข้างต้นกล้วยนะคะ ก็เป็นกล้วยพันธุ์ที่ไม่สูงเกินไปนะคะ เพราะว่าแดดจะได้ร่ำไรแดดจะได้ส่องถึงนะคะ ก็จะเป็นกล้วยต้นที่เตี้ยๆค่ะ ก็พันธุ์เตี้ยนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่ อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะได้หมดค่ะ กล้วยเตี้ยอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ต้นไม่สูงเท่าไหร่นะคะ อยู่ติดกับต้นเลย ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมที่มีพื้นที่ว่างนะคะ ก็ลองไปปลูกพริกขี้หนูขาวดูนะคะ ก็ลองทำได้ค่ะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็วันนี้ว่าจะเก็บพริกไปให้ลูกค้าสัก3 โลค่ะ เพราะว่าเขาโทรมาตอนเช้าว่าจะเอาไปทำน้ำพริกเย็นขายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ